สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนยิงปลานะครับตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม หก นะครับ เป็นรุ่น เอ็ม หก ไม้กระถินเทพานะครับ รุ่น เอ็ม หก จะมีเป็นไม้กระถินเทพากับ ไม้ประดู่นะครับตัวไม้กระถินเทพาตัวนี้จะเป็นงานทำสีดำนะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทราคานี้ก็คือรวมจัดส่งแล้วนะครับเราจะส่งฟรีให้เก็บเงินปลายทางนะครับตัวนี้ก็คือไปจ่ายที่หน้าบ้านเลยนะครับในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ มีอุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับก็จะมียางให้สองนะครับก็ยางแบบนี้นะครับให้ไปสองชุดแบบนี้นะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นชุดปีกโรลเลอร์ไปเลยนะครับเป็นปีกสแตนเลสอย่างดีนะครับสแตนเลสเกรดแข็งนะครับ อ่าใส่โรลเลอร์ให้ในในในชุดแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมียางให้ไป อ่าสำรองไว้หนึ่งเส้นนะครับก็จะเป็นสองแบบนี้นะครับตามตัวอย่างนะครับ แล้วก็จะมีลูกดอกให้สองลูกนะครับ อ่า ลูกดอกสองลูกตามตัวอย่างเลยนะครับท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์หนึ่งชุดนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า ได้ครบชุดตามนี้นะครับในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับรวมส่งนะครับจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางเลยนะครับตัวนี้ อ่า ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ จ่ายที่หน้าบ้านได้เลยในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนี่ยได้อุปกรณ์ตามนี้เลยอ่าปืนรุ่นนี้ระบบไกเรารับประกันให้ตลอดชีพนะครับ สึกหรอมีปัญหาเนี่ยส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับระบบไกเรา กล้ารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ ระบบไกเราออกแบบมาแน่นหนาแข็งแรงนะครับแล้วก็วัสดุที่นำมาทำนะครับเป็นสแตนเลสเกรดแข็งนะครับซึ่งมันไม่สามารถสึกหรอได้นะครับเราก็เลยกล้ารับประกันให้ตลอดชีพเลยยังไงมันก็ไม่พังอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามันพังนะครับก็ส่งกลับมาเลยนะครับถอดน็อตออก ถอดน็อตสามตัวออกนะครับ อ่าแล้วก็ยกออกส่งกลับมาเลยนะครับอย่าไปรื้อข้างในมันนะครับถอดแค่น็อตสามตัวออกแล้วก็ยกออกมานะครับส่งกลับมาเราจะซ่อมให้นะครับอ่าลูกค้าจะต้องออกค่าจัดส่งเองนะครับ อ่าในการเคลมนะครับค่าจัดส่งไปกับลูกค้าต้องต้องต้องเป็นคนจ่ายนะครับอ่าส่วนค่าซ่อมแซมหรือว่ามีการเปลี่ยนอะไรนะครับเราก็ไม่ได้เสียเงินนะครับส่งกลับมาเลยนะครับเราซ่อมให้ฟรีนะครับส่วนถ้ามันพังจนเกินเยียวยาจนซ่อมไม่ได้เนี่ยเราก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีเลยนะครับระบบไกเนี่ยเรารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับใช้กันไปจนปืนพังจนเสียหายไประบบไกเนี่ยเอาไปทำต่อ เป็นปืนกระบอกอื่นเอาไปให้เพื่อนทำนะครับเราก็ยังรับประกันให้นะครับ ระบบไกเนี่ยระบบการล็อกเราจะรู้เลยส่งกลับมาเราจะรู้เลยว่าเป็นของเรานะครับมันจะมีสัญลักษณ์ของเราอยู่แล้วก็ ภายในเนี่ยมันจะไม่เหมือนคนของคนอื่นนะครับเราก็จะรู้ว่าเป็นของเราเองนะครับส่งกลับมาเลยขายต่อกันไปเนี่ยครับเราก็รับประกันให้ตลอดชีพนะครับขอแค่เป็นไก Easy Lock ของช่างคิวเนี่ยผมรับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ ระบบไกแบบนี้มีเราทำเจ้าเดียวนะครับก็คือระบบกลไกภายในก็เป็นของเราเองนะครับเราออกแบบเองทุกอย่างนะครับ อ่ะแล้วก็ให้ดูปลายรางนะครับ รางเนี่ยเป็นราง เค วัน นะครับเป็นราง เค วัน จะมีรูรับสาย พี อี ตรงนี้นะครับเนี่ย เวลาเราใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมจะมัดให้ดูเลยนะครับ วิธีใช้งานก็ง่ายมากนะครับ เราได้ไปแล้วก็ เนี่ยครับมัดเลยเดี๋ยวผมมัดให้ดูเลยใช้งานให้ดูเลยนะครับ แต่ไม่ได้ยิงให้ดูนะครับวันนี้ฝนตกครับ มาวิธีการมัดก็ง่ายๆครับก็พับมันเข้านะครับพับสายมันเข้ายาวสักประมาณฝ่ามือหนึ่งแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ม้วนเข้าไปแบบนี้เลยครับม้วนแล้วก็สอดมัดตายไปเลยนะครับมัดแบบนี้นะครับ อ่า เนี่ยปมที่เหลือเราก็ใช้ไฟแช็กลนนะครับตัดออกให้มันสั้นๆแล้วก็ ใช้ไฟแช็กลนให้มันให้มันสุดนะครับ ใช้ไฟลนให้มันสุด นะครับแล้วก็ม้วนเข้าไปอีกรอบนึงนะครับเหมือนเดิมนะครับจับพับม้วนเข้านะครับแล้วให้ปมมันมาอยู่ใกล้ๆกันนะครับแบบนี้นะครับให้ปมมาอยู่ชิดๆกันแบบนี้นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นสองปมแบบนี้ดึงรูดใส่กันเลยนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับ อ่าแล้วมันจะเป็นบ่วงแบบนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าตัวนี้เราใช้ไฟลนนะครับให้มันให้มันสุดนะครับอย่าให้มันมีปมอย่าให้มันมีปลายเชือกออกมาแบบนี้นะครับ ให้มันเรียบไปเลยนะครับเวลาใช้งานมันจะได้ไม่ไปหนีบกับรางนะครับอ่าแล้วเวลาเราเราใส่นะครับแล้วก็ อ่าม้วนเข้าแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นบ่วงนะครับเนี่ยรูดได้เห็นไหม เนี่ยครับ มันจะสามารถเป็นบ่วงรูดได้นะครับเราก็เอามาคล้องใส่ตูดลูกดอกเลยนะครับเสียบเข้าไป ลูกดอกเข้าไปแล้วก็ดึงรูดนะครับแบบนี้นะครับ อ่า ผมแนะนำเลยถ้าเป็นมือใหม่นะครับ ให้หยอดกาวไว้แบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า เงี่ยงลูกดอกจะอยู่ข้างบนปมเชือกจะอยู่ข้างล่างเนี่ยใช้กาวร้อนหยอดไว้เลยนะครับ หรือไม่ก็มัดตายเข้าไปอีกทบหนึ่งนะครับ เนี่ย คล้องเข้าไปอีกทบหนึ่งแบบนี้ ให้มันเป็นมัดตายไปเลยนะครับและให้ตำแหน่ง ปมเชือกเนี่ยมันอยู่ข้างล่างแบบนี้ตลอดเลยนะครับ อ่าเวลาเรามัดเราก็ เราก็ดึงดึงนะครับให้ปมมันอยู่ข้างล่างแบบนี้ตลอดนะครับ แต่ถ้าไม่มัดตายนะครับมัดแบบปลดได้มันก็จะหมุนได้ปมมันจะหมุนไปหมุนมาได้นะครับเวลาเรายิงทุกครั้งเราก็ต้องจัดให้ปมมันอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ อ่าเวลาใช้งานนะครับ เราก็ม้วนเข้า นะครับ ประมาณนี้เอาวางตรงขาก็ได้นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยดึงสายออกมาให้มันพ้นปลายลูกดอกนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็จับ จับมันวางลงไปนะครับเอาสายวางแบบนี้ สายวางกับรางนะครับเอาตูดลูกดอกเสียบเข้าหน้าไกเอาสายวางลงกับรางแล้วก็เอาลูกดอกทับลงไปแบบนี้นะครับอ่า แล้วก็ดันเข้าไปดันเข้าไปข้างหลังให้ชนกับไกนะครับแล้วก็กดล็อก ง่ายมากนะครับแค่นี้นะครับเซฟไว้นะครับ แล้วนะครับเราก็ยกยางขึ้นนะครับสอดกระบอกเข้าไปนะครับ สอดกระบอกเข้าไปใต้ยางนะครับ ระหว่างนี้นะครับเนี่ยเชือกมันอาจจะหลุดออกมาแบบนี้นะครับเห็นไหม เชือกมันอาจจะหลุดขึ้นมาหลังลูกดอกแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยจัดเดี๋ยวเราค่อยจัดมันลงไปนะครับแบบนี้ยกลูกดอกขึ้นเนี่ยมันก็จะตกลงไปอีกนะครับเราก็ไล่นะครับพยายามให้สายมันอยู่ในร่องรางนะครับ จับมาแบบนี้นะครับมันง่ายมากครับเวลาอันนี้ผมสาธิตให้ดูมันก็เลยช้านะครับอ่า เนี่ยครับ เหน็บลงไปในร่องรางแบบนี้เลยนะครับแล้วก็บีบตรงนี้นะครับบีบเข้า บีบตรงนี้เข้าเอาท่อเสียบเข้าไปแล้วก็หมุน นะครับหมุนให้ตึงนะครับ แค่นี้นะครับการใช้งานนะครับ แค่นี้เลยนะครับแล้วเราก็มาไล่ดู ยกลูกดอกขึ้นนะครับ สายมันพันหรือเปล่านะครับ เนี่ยถ้าสายมันไม่พันสายมันตกลงไปในร่องรางแบบนี้ก็คือใช้งานได้แล้วนะครับพร้อมยิงนะครับแล้วก็ขึ้นยางยิงได้เลยนะครับอ่า อีกกรณีหนึ่ง นะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือ อ่าถ้ายางมันพันขึ้นมาหลังลูกดอกแบบนี้นะครับ เวลาเรา เราใส่เข้าไปแล้ว นะครับ ยางมันพันขึ้นมาหลังลูกดอกเนี่ย อ่าผมจะทำให้ดูนะครับเราเสียบเข้าไปแล้ว พอเราเสียบเข้าไปแล้วยางมัน พันขึ้นมาหลังลูกดอกแบบนี้ นะครับ เนี่ยครับเห็นไหมยางมันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนแบบนี้ นี่คือผิดวิธีที่ผิดนะครับให้เรายกขึ้นยกลูกดอกขึ้นมานะครับ อ่าจับเอาสายตัวนี้นะครับจับเอาสายเนี่ย สายมันมาฝั่งไหนนะครับเราก็ยกลูกดอกขึ้นก็ปล่อยสายมันลงไปนะครับเนี่ยเห็นไหมลูกดอกอยู่ข้างบนสายอยู่ข้างล่างเนี่ยปล่อยให้ตกไปอย่างนี้นะครับ ปล่อยตกไปนะครับ สังเกตดูเชือกจะอยู่ในร่องเลยนะครับแล้วก็ลูกดอกจะทับเชือกไว้เวลาเรายิงนะครับสายจะพุ่งออกรูข้างหน้านี้หมดเลยนะครับ จะมีความปลอดภัยนะครับสายจะไม่หย่อนเหมือนเราเอาพาดไว้ข้างปีกนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเอาพาดไว้ข้างปีกเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับ ในกรณีที่ เป็นปืนรุ่นเก่านะครับ ปืนรุ่นเก่าที่ผมทำเนี่ยผมจะเอาสายพาดไว้ข้างปีกแบบนี้ นะครับ แล้วก็ติด ท่อ พี อี ไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับเวลาเรายิงดูนะครับ สายมันอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู แล้วทีนี้เวลาเรายิงนะครับ เห็นไหมเชือกมันจะหย่อนอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ เวลาเรายิงปุ๊บเนี่ย เห็นไหม สายมันจะเหลือแบบนี้นะครับข้างหลังเนี่ย มันอาจจะขึ้นไปพันกับยางนะครับด้วยเวลาเรายิงเนี่ยมันดีดนะครับ สายมันอาจจะม้วนขึ้นมาแบบนี้มาพันกับยางหรือหย่อนลงไปพันกับปีกแล้วทำให้ลูกดอกขาดทิ้งนะครับถ้ามันพันกับยาง มันก็อาจจะกระชากลูกดอกกลับมาใส่เราได้นะครับถ้าสายไม่ขาดทิ้งนะครับ อ่า เราก็เลยเปลี่ยนมาทำเป็นแบบ สายฝังในร่องรางเลยนะครับเราจะไม่เอาสายพาดไว้ตรงข้างปีกอีกต่อไปนะครับเพราะเมื่อก่อนเราทำแบบนี้แล้วมัน เกิดเหตุการณ์ลูกดอกติดขัดอยู่บ่อยๆนะครับเราก็เลยเอาสายฝังไปในร่องเลยนะครับเป็นราง เค วัน แบบนี้นะครับ เนี่ยดูนะครับ เวลาสายที่มันอยู่ในร่องเนี่ย เวลาเรายิงเนี่ย องศา เรายิงปลาเนี่ยมันจะเอียงแบบนี้นิดนึงดูนะครับเนี่ยเห็นไหมสายมันจะพุ่งออกรูข้างหน้าหมดเลยนะครับ มาดูตรงนี้จะไม่มีสายเลยนะครับสายก็จะฝังอยู่ในร่องรางเนี่ยตลอดแล้วก็จะพุ่งออกรูข้างหน้าเนี่ย ออกไปพร้อมกันหมดนะครับมันจะไม่มีจังหวะที่สายมันหย่อนไปพันกับปีกกับยางนะครับจึงทำให้มีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรับประกันให้เลยว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ผมผลิตมาเนี่ยยังไม่เคยเจอการติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปก็ไม่เห็นมีใครโทรมาบอกว่าช่างยิงไปแล้วลูกดอกขาดทิ้งปืนติดขัดไม่เคยมีแม้แต่คนเดียวนะครับอ่าปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยเห็นไหม เวลาเราผลักไปลูกดอกไปเนี่ยสายมันจะไหลออกข้างหน้าหมดเห็นไหมครับเนี่ย แล้วมันก็จะออกไปพร้อมกันแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้มีความปลอดภัยนะครับตัวนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เรื่องการใช้งานนะครับแล้วก็เรื่องของตัวปืนนะครับตัวปืนตัวนี้นะครับเป็น รุ่น เอ็ม หก นะครับพัฒนามาจากรุ่น เอ็ม สี่ นะครับก็คือรุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับพัฒนามาจาก เอ็ม โฟร์ ตัว เอ็ม โฟร์ เนี่ยตัวนี้มันจะสูงขึ้นมานะครับ สูงขึ้นมาแล้วก็เว้ามาถึงตรงนี้เลยนะครับ ทำให้น้ำหนักมันเบานะครับ ส่วนตัวนี้เราก็เพิ่มความแข็งแรงขึ้นมานะครับเราใส่ตรงนี้ให้หนาขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็หนาขึ้น อ่าถ้าเป็น เอ็ม โฟร์ มันจะบางกว่านี้นะครับ น้ำหนักจะเบาหลังก็จะเรียบนะครับเหมือน เอ็ม โฟร์ เป็นงานยิงเร็วเหมือนกันนะครับ อ่าออกแบบมาให้เป็นงานยิงเร็วตัวนี้ก็จะเป็นทดแทนตัว เอ็ม โฟร์ ได้นะครับ ก็คือถ้าใครที่ต้องการแบบน้ำหนักเบาๆจริงๆก็ไป เอ็ม โฟร์ ไปเลยนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาแค่นิดหน่อยนะครับเพราะนะครับตัว เอ็ม โฟร์ เนี่ยหลังมันจะตรงมาเลย เราก็มาเว้าตรงนี้ออกนะครับตัว เอ็ม หก เนี่ย เอ็ม หก เรามาเว้าตรงนี้ออกนะครับน้ำหนักก็จะลดไปนิดนึงนะครับแล้วก็จะมาเพิ่มตรงนี้นะครับให้มีความหนาขึ้นตรงนี้นะครับตรงนี้หนาขึ้นหนาขึ้นทำให้แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับแข็งแรงขึ้นกว่าตัว เอ็ม โฟร์ นะครับ ประมาณนี้ งานไม้กระถินเทพาพ่นสีดำนะครับรุ่น เอ็ม หก นะครับ ใครสนใจนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเลยนะครับราคานี้เลย อุปกรณ์อย่างละสองนะครับไม่ใช่อย่างละสองสิ อ่าท่อ พี อี เนี่ยเราให้ไปหนึ่งนะครับท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์เนี่ยเราให้ไปหนึ่ง ลูกดอกเราให้ไปสองนะครับ ยางเราให้ไปสองนะครับในชุดนี้เราแถม roller ไปให้ด้วยนะครับเนี่ยใส่เป็นปีก roller ให้เลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางเลยนะครับช่องทางการติดต่อตามนี้ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับตามนี้เลยนะครับ อ่าตามนี้เลยเบอร์โทรนะครับโทรเข้ามาเลยนะครับมีแอดมินคอยรับอยู่ตลอดแอดมินเป็นผู้หญิงนะครับโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่ทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับโทรมาบอกชื่อที่อยู่ทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยบอกรุ่นบอกราคาเราอยากได้รุ่นไหนราคาเท่าไหร่นะครับปืนเรามีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับต้องแจ้งให้ถูกด้วยนะครับแจ้งให้ถูกด้วยว่าเราต้องการรุ่นไหนรุ่นราคากี่บาทนะครับอ่าแล้วเป็นรุ่นอะไรนะครับปืนเรามันมีหลายรุ่นหลายราคาราคาใกล้เคียงกันราคาเดียวกันก็มีนะครับแต่รูปทรงก็จะเป็นคนละแบบกันนะครับ เราต้องการรุ่นไหนเราเห็นรุ่นไหนเราจดไว้จำไว้นะครับถ้าจำไม่ได้ก็จดเอาไว้เลยว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะครับแล้วก็โทรมาสั่งซื้อนะครับบอกรุ่นนะครับบอกรุ่นบอกราคามานะครับ อ่าสาเหตุที่เราต้องให้บอกรุ่นบอกราคาเพราะว่ามันมีเยอะนะครับ ปืนเรามันมี น่าจะสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ แบบได้นะครับมันมันมีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคาราคาใกล้เคียงกันราคาเดียวกันก็มีนะครับ ก็จำเป็นจะต้องจำรุ่นให้ได้นะครับ ถ้าโทรมาถามเนี่ย เราบอกราคาไปเนี่ย ลูกค้าก็ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าราคาเท่าไหร่รูปทรงมันเป็นยังไงนะครับลองดูเองนะครับ อ่าถ้าอยากดูรุ่นอื่นนะครับกดเข้าไปใน YouTube ช่องนี้เลยข้างล่างนะครับกดเข้าไปในช่อง YouTube แล้วกดเข้าไปในวิดีโอแล้วก็ไปไล่ดูนะครับผมจะบอกรุ่นบอกราคาไว้ทุกคลิปนะครับทุกรุ่นเลยผมแจ้งราคาลงในคลิปทุกรุ่นเลยนะครับ ลองเข้าไปเลื่อนดูก่อนได้ ส่วนถ้าใครสนใจรุ่นนี้ก็เป็นรุ่น เอ็ม หก นะครับจดไว้เลยถ้าจำไม่ได้ก็จดไว้เลยนะครับ อ่า ส่วนมากนะครับโทรมาที่ต้องย้ำแบบนี้นะครับส่วนใหญ่จะโทรมาแล้วก็จะมาถามราคานะครับปืนมีแบบไหนบ้างมีราคาเท่าไหร่บ้าง เราแจ้งราคาไปแล้วมีราคา อ่าพันแปด พันเก้าอย่างเงี้ย พันเก้าเป็นยังไงลูกค้าก็จะถามแบบนี้อีกเป็นยังไงเราก็บอกได้แค่ว่าเป็นกำคอเป็นมือสอดแต่รูปทรงมันเป็นยังไงลูกค้าก็จะไม่เห็นภาพอยู่ดีก็จะไม่รู้อยู่ดีกำคอมันก็มีหลายแบบมือสอดมันก็มีหลายแบบตัวนี้เขาก็เรียกมือสอดเหมือนกันนะครับอ่ามือสอดก็คือเอานิ้วสอดเข้าไปตรงนี้นะครับเอานิ้วสอดเข้าไปตรงนี้ นะครับนิ้วโป้งสอดเข้าไปเนี่ยแล้วกำนะครับเนี่ยเขาเรียกมือสอดนะครับก็ มันก็จริงๆมัน มันเรียกกันมาแบบนี้มาตั้งนานนมแล้วนะครับก็เลยเราก็ไม่รู้ว่าจะจะเรียกกันยังไงนะครับเราก็เลยเรียกมือสอดตามเขานะครับก็เป็นมือสอดนะครับแบบนี้ถ้าเป็นกำคอก็จะเป็นทรงคล้ายๆปืนลูกซองทรงคล้ายๆปืนแก๊ปโบราณอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นคือกำคอแบบเราจะกำตรงคอมันนะครับเราจะกำตรงคอมันมันจะมีคอให้กำนะครับจะมีคอหนอนให้กำ ครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นนิ้วโป้งสอดเข้าไปก็เรียกมือสอดนะครับก็มีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับใครอยากได้รุ่นไหนก็เข้าไปดูก่อน นะครับเข้าไปดูก่อนแล้วก็เลื่อนดูนะครับ แล้วก็ จำไว้จำไม่ได้ก็จดนะครับ ที่ที่ผมต้องบอกว่าจำไม่ได้ก็จดก็ส่วนส่วนใหญ่จะโทรมาแล้วก็บอกรุ่นอะไรนะรุ่นอะไรนะผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้ประมาณนี้นะครับโทรมาแล้วผมก็ต้องกะให้ลูกค้าเนี่ยกลับไปดูคลิปวิดีโอย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอใหม่ว่าผมบอกว่ารุ่นไหนบ้างบอกว่ารุ่นอะไรราคาเท่าไหร่นะครับอ่าลูกค้าก็จะต้องกลับไปดูใหม่นะครับเพราะจำไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะส่งรุ่นไหนไปให้มันมีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครคิดว่าเราจำไม่ได้นะครับว่าเราต้องการรุ่นไหนก็ให้จดไว้เลยนะครับอ่าถ้าใครคิดว่าจำได้ก็โทรมาสั่งซื้อได้เลยรุ่นนี้นะครับ เอ็ม หก นะครับมีอยู่สองแบบนะครับก็คือรุ่น เอ็ม หก เนี่ยจะมีเป็นไม้ประดู่ราคา สองพัน นะครับถ้าเป็นไม้ประดู่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นไม้กระถินเทพานะครับพ่นสีดำนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับอ่ะประมาณนี้ช่องทางการติดต่อผมฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับเบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยมีแอดมินคอยรับอยู่แอดมินผู้หญิงนะครับโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับบอกชื่อที่อยู่ทางเบอร์โทรศัพท์นี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ